ปาดเนี่ยหมูกินจนยิ้มขึ้นเนี่ยเออคือซื้อคือซื้อเลขตัวเนี้ยซื้อแปดศูนย์สี่
ฝันเลย
เมื่อวานนี่ซื้อสองใบแล้วก็มาฝันขึ้น
พอฝันมาขึ้น
นี่ฝันว่าได้กินเนื้อหมูนะ ปาดเนื้อหมูกิน
ไอ้เลขแล้วซื้อ
ปกติหลวงตามันจะจำความฝันบ่ได้หรอก เราก็มาจำความฝันได้ไง แล้วมันก็ถ้าเป็นคืนสุดท้ายเนี่ยว่าแม่นเลยเหรอนี่มันมันก่อนหลายมืออยู่
อืม ได้เลขแล้วมามาฝัน
ซื้อซื้อลอตเตอรี่สองใบ
ซื้อแล้ว
เออแปดแปดศูนย์สี่ ศูนย์แปดศูนย์
แล้วมาฝันว่าได้กิน
เออปาดเนี่ยหมูกิน
เนื้อหมู แสดงว่า
ไปใดๆก็ซื้อนำเด้อ
มีโชค อืมเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูแป๊บหนึ่งฝันนานไหมหลวงปู่ฝันแบบเรื่องราวยาวไหม
เออฝันไปเงาอยู่แต่นอกนั้นมันจะจำบ่ได้จำได้แค่นั้น
จำได้อยู่จำได้แค่เรื่องกิน
เออใช่แค่
จำ
ชน
เรื่องจริง
ได้แค่เรื่องจริงกับตัวเลข
เออนั่นแหละ
ปาดเนื้อหมูกินนะครับ
แต่ตัวเลขนี่ซื้ออีหลีเราก็มาฝัน
อ๋อครับ ซื้อมาก่อนแล้วก็มาฝัน
เลขนี้ได้มาจากไหนหลวงปู่
เออซื้อเมื่อวานเนี่ยละรถแล้วยังเมื่อคืนเรามาฝัน
เลขได้มาจากไหนเลขที่มาซื้อเนี่ย
เลขเนี่ยมันได้มาจากทะเบียนรถที่เขาถือรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละเขาซื้อมาแล้วเขาก็มาจอดรถไว้แล้วเขาก็ฝันว่า ขับรถถอยชน เขาเขาซื้อมาแล้วเขาก็มาฝันว่าขับรถถอยแล้วก็ชนเออ
ถอย ถอยชนเสาป่ะครับ
เออถอยชนเขา
โอ้คนถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ ก็คือน้องสาวของแม่ร่างทรงนั่นแหละรถอะคนผู้ถืออะ
โอ้น้องสาวไม่ร่างทรงก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ไปซื้อรถมา
อืม
พอไปซื้อรถมาปุ๊บ
ขยายขยายให้มันเล็ก
ฝัน ฝันวันไปนอนฝันว่าถอยชน
อืม อืม
ก็คือทะเบียนรถตัวนี้เลยปู่อ่ะ
ก็ก็ตัวนี้ล่ะ
อ่าเดี๋ยวดูก่อนปู่เปิดให้ดูหน่อยนี่บอก อ่าตัวนี้เลย
อืมตัวนี้ล่ะ
อ่า
หมด
เออหลวงพ่อเลยซื้อแปดศูนย์สี่
ชิมชิม
แปดศูนย์สี่
หมด
<laughs> เพราะว่ารถมันถอยเลยเลยจับซื้อแบบนี้
โอ้ทะเบียนรถจริงๆคือตัวไหน
เออนี่แหละตัวนี้แหละตัวนี้ละเลี้ยงยังสี่ละตัวตัว
เรียงกันซี่เลย
สี่ตัวบ่ปู่
เออสี่ตัว
อ๋อ ศูนย์สี่
อืมบัดที่นี่
แปดเจ็ด
ซื้อแล้วหลวงพ่อก็มาฝันได้ว่าได้กินเนื้อหมู
อืม
ปกติหลวงพ่อที่จำความฝันบ่ได้ ถือเลขรู้โพดดอกแต่บ่เคยมีฝัน
อ๋อถูกเลขดูโพด
แต่บ่มีเรื่องฝัน
หลวงพ่อพ้นถูกบ่อยถูกจนจำบ่ได้
มีแต่เฮ็ดเฮ็ด อืม
ทุกงวด
ถือดู
ปกติเลขหลวงปู่จะเป็นเลขคำนวณเลขอะไรหลวงปู่ที่
เลขกำลังวัน
เลขกำลังวันหลวงปู่จะมีเลขกำลังวันด้วย
เออเลขกำลังวันเพราะมันที่สี่สี่แปดเก้างวดนี่มือนี่มืองวดมันจะออกวันที่สองนี่
กำลังวัน
เลขกำลังวันลง
เออ สี่สี่แปดเก้า
สี่สี่แปดเก้า
เออมันก็เก่าอยู่
มาเข้านี่ด้วยบ่
คือเก่าเออก็เก่าอยู่นี่คือเก่านั่นแหละ
อ่า
สี่สี่แปด
กำลังวันกำลังวันก็คือสูตรคำนวณนะครับ
หลวงปู่มีได้กำลังวัน
เนาะ
มันมัน
กำลัง
เด็กกำลังวัน
กำลังวัน
คำกำลังวันเนี่ยมันคืออยู่ตลอดคือเอาน้ำมือ
เอาหลวงปู่
ครับอ๋อ
คือ
ขอเลขกำลังวันไว้เผื่อเผื่อ เอฟ ซี ดูได้ตามงวดหน้าถ้าเข้ามาหลวงปู่ทำหน่อย
ก็นี่แหละก็นี่แหละมันที่สี่แปดเก้าเขาก็จับใส่กัน
สี่สี่แปดเก้า
เออที่แปดที่เก้าที่เก้าอย่างที่ละ
ก็มีหมดเลยนั่นนี่
เออมันก็มีเบิดเดียวเออ
สี่สี่แปดเก้าจับใส่
เออเออ ก็คือถ้าอันบ่ออกตรงจังซี่คือจะออกตัวใดก็สร้างคือต้องติดพวกนี้บ่มีไปติดตัวอื่น
อืม
ที่ออกติดตัวใดก็สร้างต้องติดพวกเลขพวกนี้
คือมีสี่มีแปดมีเก้าอืม เลขกำลังวันอืม
แต่ตัวนี้ได้มาจากทางไหนอีหลีตัวนี้
เลขทะเบียนรถ
แต่เขาจะเป็นระบุลงมาพอใดมันจะไปไง
อืม
อืม
คือได้มาจากทางไหนอีหลี
ได้มาจากทางใน
คือได้แต่เบิ่งตลอดชีวิตเลยเฉพาะในมือนี่แหละจำไว้ก็ได้วันพฤหัสน่ะ
อ๋อ จ้ะ
ไปเปิดกันมูสถิติมันที่ออกไปเบิ่งก็ได้มันติดติดเลขพวกนี้บ่
วันพฤหัส
เออวันเขาเลขของวันพฤหัส วันที่สองนี่
วันที่สองหรือเปล่า
วันพฤหัสเออวันพฤหัส
วันพฤหัสอืม วันพฤหัสคือเลขตัวนี้ออก
อืม
อยู่ในสี่ตัวนี่
เอออยู่ในสี่ตัว
อืม
อาจจะมาหนึ่งตัวอาจจะมาสองตัวหรืออาจจะมาสามตัวพร้อมกันก็ได้ครับ
เออ
มันเคยมากี่ตัวหลวงปู่ถ้ามันมาจริง
มาสอง
มาสอง
เออ
ทำไมสองกับหนึ่ง
เออเออสร้างมาสองเนี่ยมันจะมาเข่าตะเลขลาง
อืม มาเข้าเลขล่าง
อืม
นี่ได้เลขกำลังวันครับ
เลขกำลังวันเลขทะเบียนรถ
แต่จากโควิดมานี่มัน สามปีกว่าแล้วเนาะ
ครับ
หลวงพ่อนี่มันจิ มันถืออยู่หกเที่ยวพุ่นเด้ตามบ่ได้เงินเลขมันเป็นกลับจังสี่ทั้งเบิด
อืม อืม
อืม
รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ
บ่
ครั้งแรกไปลาดเอาอยู่กับดานนี่นี่เขาตัดบ่ให้คนขายเลขเข้าบ้านได้ หาใบเท่านั้น กลับมาทั้งที่ทั้งเบิดนั่นแหละ เลขถือเบิดบ่ได้กลับได้หยังดอกแต่มันเป็นปีนกลับทั้งเบิด
จ้ะ นี่เขาเอิ้นว่าเลขบ่ได้เงินถูกบ่ได้เงิน
รางวัลที่หนึ่งถือเบิดทุกโต แต่บ่ได้เงิน
บ่ได้เงินนะ
มัน
มันหกครั้งแล้วแต่โควิดมานี่
อืม
มันสลับตำแหน่งกันเนาะ
บ่ได้สลับมันก็เลี้ยงจังซี่แต่มันมันเอาตัวนี้มาอยู่พี่
มันถอยหลัง
จ้ะแม่น
อ๋อ
สลับตำแหน่ง
ถอยหลัง
มาสลับกันอยู่
เรื่องหนึ่งก็ เรียกน้ำลงตาแล้วบอกสองสาม อันนี้มันเข่ารางวัลที่สอง แต่ถ้ากระสามโตนะมันก็สลับกันก็คือเอาอีก เลยบ่ได้เงินอีก
ครับเลขกำลังวัน หลวงพ่อนี่นานหรือยังได้มานานยังครับที่ทำกำลังวันครับ
แต่พอสองร้อยสามสิบห้า
สามห้า
นี่จักปีแล้ว
โอ้สามห้า
สามสิบห้าตอนนี้หกสิบเจ็ด
ได้มาจากไหนหลวงปู่ไปเรียนมาหรือ
แต่เจ้าก็ปิดเชียงไว้ที่ว่าไว้ฟังมันมันจะเข้าไปนะมันจะไปลงเขาเดี๋ยวเขาจะนำ
อ๋อ บ่ให้บอก
โอโอเค
มาหอดหมอง
พ่ออ๋อ
เอาไม่เป็นไรหลวงปู่ถ้าบอกไม่ได้ก็
อ่ะอ่ะอ่ะปิดแล้วปิดเครื่องแล้ว
จ้ะ บ่ต้องบอกก็ได้จ้ะ บ่เป็นหยัง
มันเป็นอย่างเดี๋ยวค่อยถามทีหลัง
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเฉลย
จั่ง
ก็ได้จ้ะ
ตอนจบคลิปอ่ะ
เออ
จ้ะเดี๋ยวค่อย
อืม
ก็เอาเป็นว่าเลขหลวง หลวงพ่อก็คือตัวนี้เนาะหลวงตาเนาะ
บอกบ่ได้เนาะจ้ะ
อืม
บอกว่าได้นะเป็น
อืมบอกบ่ได้
นะครับอ่ะ ก็สรุปเป็นแนวทางนี้เด้อครับประมาณนี้แหละ
อืม
เลขทะเบียน
ถ้าจะจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปมึงมันจะบอกว่าถึงมันจำไม่ได้เดี๋ยวมันมีบ่ในมือ
ครับ
นี่มันมีศูนย์เก่าสิเฮาก็ซื้อได้
อ่า
เฮาก็สิซื้อตัวนี้หนักไว้แต่ว่าเฮาก็ซื้อสามตัวนี้กันไว้ ทานมาหลักศูนย์มันเป็น คือต้องมาในวงสี่ตัวนี่
ครับ
หลวงปู่
มันจึงมีหลักเลย
จับให้หน่อยนะครับ
ศูนย์เก้า
ตัวเดียวศูนย์เก้าศูนย์หก
หันมานี่แล้ววะกลับหัวกลับหางนั่น
จับให้ตัวเดียวโดดๆด้วย เอฟ ซี ครับ
ศูนย์เก้า
อ่านคาถา
กระทาให้
ลองลองลองพ่ออยู่เป็นคนอ่านหนังสือบ่ออกเด้ก็เลยได้บาดนี้เขาก็มานั่งย้ำเอาเองน่ะนะ
จ้าจ้า
บ่
ตัวได้อ่านบอกครับ
มักอ่านแต่คาถาหายตัว
กระทาหายตัวบ่ กับกระทายังอีก กระทาขอหวย
คาถาคอหวย
พระหลวงปู่
ฟังอยู่นี่โอ้ยสวดแต่คาถา
นี้เนี่ย
ค่ะเมื่อกี้ก็มาตาม
มันเอาบนก็เดี๋ยวกันบนก็ได้
แนวทางของปู่
รักแก่กับรักเก่าถึงถึงบอก
นะคะ แนวทางของปู่เลขกำลังวันนะคะท่านผู้ชม เลขกำลังวันแม่นมากๆนะคะ
มันออกห้าเก้าแปดเจ็ดเก้า
เคย
มันออกห้าเก้าแปดสามตัว
ได้นะคะหกตัวแต่ว่ามันจะออกตัวสลับกันนะคะมันไม่
รักเก่า
ตรงกับตำแหน่งของรางวัลที่หนึ่งนะคะเลขมาทุกตัวนะคะแต่ว่ามันไม่ตรงกับตำแหน่ง ที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเสียดายมากๆเลยนะคะ
อันนี้ก็คือว่าวันอังคาร
มัน
สูตรนี้นะคะสูตรเลขกำลังวันนะคะของ
เก้าเจ็ดมันออกตัวกลับเนาะ
ปู่โคราชนะคะท่านผู้ชมคะ
เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดไม่มีเนาะ
ก็ท่านก็ได้
เออจะได้แล้ว
บอกนะคะนะคะแล้วก็
เขาอยู่หลักหนึ่งเท่านั้น
ท่านก็ให้นะคะ
เจ็ดแล้วก็
โดนโดนมันจะเขาอยู่สองหลัก
เลขความฝันนะคะแล้วก็เลขกำลังวัน
ข้างล่างมันออกเจ็ดเก้าเนาะข้างบนมันออกเก้าแปด
นะคะท่านผู้ชม นะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแค่แนวทาง นะคะที่แอดมินนำเสนอไปนะคะรับชมเป็นเพียงแค่ แนวทางเท่านั้นนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณ
มันออกที่กันหาเก้าแปดบอก
นะคะในการรับชมรับดูรับฟังนะคะ
ห้าเก้าแปด มันออกวันอังคาร
เออเออเออเรามันออกหาเก้าแปดคือถ้ามันออกตัวนี้
เลขมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์เข้านะคะมีสิทธิ์ออกมีสิทธิ์ไม่ออกนะคะก็
หลักร้อยมัน ถ้ามันเก้าแปดอยู่นี่ อืมหลักร้อยมันอยู่
ให้รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ
หลักร้อยมันอยู่ที่
มีถูกก็ต้องมีผิดมีผิดก็ต้องมีถูกมีเข้าก็ต้องมีไม่เข้านะคะก็มีแค่ประมาณนี้
นี่หลักร้อยมันจะหาได้สาม หากับหก
นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ โทรศัพท์แอดมินก็ร้อนร้อนนะคะเดี๋ยวก็ดับอีกนะคะท่านผู้ชม
ขนาดนั้นแต่สมัยเราเรา สมัยนั้น
อากาศมันร้อนนะคะฝนก็ไม่ตกแรงนะคะ
เออ
ก็ทำงานก็ยากหน่อยเนาะ โทรศัพท์ก็น็อกนะคะ
เราจะกินเราหลายเขาก็เลยไล่เรา
เดี๋ยวแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้
พ่อมันสุดท้าย
ถ้า สูตรกำลังวันนะคะของ
กินไปหาหมดแล้วเราก็รัก
หลวงปู่โคราชนะคะเข้าอีกนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะตามให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะงวดแรกนะคะที่แอดมินได้มาตามนะคะค่ะก็ตอนนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ